ใครเดินอยู่บนบันไดเลื่อนได้นานที่สุดชนะ โดยที่เราเพิ่มน้ำหนักและความยากลำบากไปเรื่อยๆ ใครไม่ไหวออกไปเลย คนที่ชนะจะได้รางวัลเงินกลับบ้านไปเลย ผมชวนแฟนคลับที่เป็นนักกีฬาทั้งหมด 9 คนมาแข่งกัน มาดูว่าใครจะชนะ พร้อมไหมครับ ลุย 9 คนที่แข่งในวันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นนักกีฬาทุกคน มีทั้งนักกล้าม นักวิ่ง นักบอดี้เวท สตันท์แมน นักมวย นักฟุตบอล และมี2คนที่ฟิตแบบคนทั่วไปครับ เราให้บันไดเลื่อนไปในความเร็วปกติทั่วไป ไม่ได้เร่งความเร็วหรือทำให้ช้าลงอะไรเลย คลิปนี้จะชนะมันอยู่ที่ความอดทน แต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ช่อง Sunflow Ava ให้ถึง 2 ล้าน และช่อง Coach Nine พร้อมแล้ว เริ่ม เอาแล้วนะครับ บอกเลยบันไดเลื่อนเป็นอะไรที่ทุกคนเจอประจำวัน เข้าห้างเมื่อไหร่ไม่คิดเลยว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้เตรียมตัว
ตอนนี้ยังไม่ผ่านถึงนาทีเลยเป็นไงบ้างความรู้สึก
ยังสบายอยู่ค่ะยังสบายอยู่
เป็นไงบ้างครับ1 นาทีผ่านไปแล้ว
สบายอยู่ใช่ไหมครับ
โอเค
เฮ้ยเราเดินช้าจังพี่วิทย์เดินช้าจังโอ้โห
ยังดิจับนี้เราออมไว้ก่อนดูก่อนคู่ต่อสู้เราจะเป็นยังไง
อ๋อไม่ก่อนใช่ไหมได้เราคิดว่าจะชนะไหม
มันต้องชนะดิไม่คิดมันชนะอยู่แล้ว
นักฟุตบอลคิดว่าตัวเองจะชนะไหมครับ
ชนะแน่นอนครับ
นักมวยที่เพิ่งชนะใน ONE Championship นะครับ วันนี้จะสู้ได้หรือเปล่า
ลองดูครับทำเต็มที่นะโอเคครับไป
แต่ละคนมั่นใจมากและสู้เต็มที่ ผมจะล่อพวกเขาครับ 1,000 บาทดูว่ามีใครจะยอมแพ้ตั้งแต่แรกและเอา 1,000 หรือเปล่า ถ้าใครยอมแพ้ตอนนี้ผมจะให้ 1,000 บาทไปเลย เอาไหมครับสตันแมน
คนเดียวนะได้คนเดียวนะ
1,000 บอดี้เวทเอาไหม เฮ้ย นักฟุตบอล2คนเอาไหมครับ
ไม่ครับ
เอาไหมครับ 1,000 บาทนะนักแก้มครับเอาไป 1,100
โอ้ ยไม่ถึง
เอา
โอกาสสุดท้ายนะ 1,000 บาท โอเค ไม่มีใครเอา
ข้างหน้าเดินช้ายังไงยกมือนะคะอย่าจับนะราวบันได อย่าจับนะราวบันได
ไปแล้วครับผม
เรียบร้อยครับโอ้โห
คนแรกไปแล้ว
เราเพิ่งเสนอเงินให้เขา 1,000 บาท
ไม่ได้เอา อะไรครับ ไม่ได้ฟังคนแรกก็คือนักวิ่งวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ เท่าที่เห็นอาจจะดูไม่เหนื่อยแต่ถ้าเดินจริงๆเหนื่อยมากตอนนี้ผ่านไปแล้ว7 นาทีและเริ่มมีคนไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีคนแพ้รับคือผู้หญิงของเรานะครับโอ้แต่ว่ายอมรับนะพี่เขาเดินได้โหดเลยโอเคก็ขอบคุณมากครับที่มาเล่นเกมด้วยนะครับ
ทุกคนจะสังเกตว่าเขาสะพายกระเป๋าผมจะไล่ไปถามความรู้ทั่วไปรอบตัวถ้าใครตอบผิดเราจะเพิ่มน้ำหนัก1โลหรือ2โลเลยครับ ผมจะมีคำถามคนแรกที่ตอบจะรอดที่เหลือเพิ่มคนละ2กิโล A ถึง Z มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ นี่
26 ตัวครับ
26 ถูกต้อง ว้าวนักบอลรายงานทุกคนที่เหลือเพิ่ม2กิโลขออนุญาต ในคำถามแรกนักบอลชายตอบถูกส่วนคนอื่นๆต้องเพิ่มน้ำหนักไปอีกคนละ2กิโลมาดูกันว่าจะมีผลขนาดไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะมีผลกับคนนี้แล้วแหละ
พี่เข้าไปแล้วโอ้โหขาออกแล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ใส่สายไปแล้วครับ2กิโล เป็นไงบ้างพี่สู้สู้สู้ไม่ไหวไม่ไหว
ไปไหน
สู้ไปยังอยู่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
ตอนแรกสตันท์แมนของเราเริ่มที่1ตอนนี้ตกไปที่ TC แล้วนะครับสู้ๆครับ
ไม่ไหวพี่เหลือขั้นเดียวนะขั้นเดียวนะพี่ขั้นเดียวนะขั้นเดียวนะ
ขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้าย
ขึ้นอีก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 ไหวไหมหมดแล้วขึ้นอีก
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ไหวครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคครับระวังระวังระวังพี่โอ้โหเป็นคนที่3ของเราครับใส่น้ำหนักไป2กิโลพี่รู้สึกไงบ้างครับ ปวดขานะโอเคเดี๋ยวเหนื่อยไหมพี่เหนื่อยนะโอเค
ตอนนี้เราเหลือ6คนแล้วนะครับ โหดมากบอดี้เวทนักบอลทั้งสองนักมวยสตันแมนและนักกล้ามแต่นักกล้ามไม่นี่อะไรนักกล้ามครับ เฮ้ย ดู ยาย bodyweight อธิบายกลยุทธ์ในหัวทำไมถึงไม่ได้สะพายแล้วนะครับ
ข้างหลังทิ้งน้ำหนัก เราอยากแบ่งมารับมันข้างหน้ามากกว่า
ข้างหลังมันทิ้งตรงนี้ก็เลยมาข้างหน้า เป็นกลยุทธ์ที่น่าสน12 นาทีผ่านไปแล้วแต่ละคนพยายามหาวิธีให้ตัวเองไปต่อและสู้
พี่ไม่ระวังพี่ระวังออกข้างนะตายแล้วพี่จะตายแล้วเฮ้ยนักกล้ามกูไปแล้วเว้ย
เวทแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ลงขึ้นลงขึ้น ตายแล้วขึ้นเดี๋ยวนี้ มันตายนะ
อันนี้ตามไป
โอเคเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้ว
เอาต่อเลย
จะนอนตรงนี้ได้เลย
ไอ้น้ำหนัก2 กิโลได้ผลมากตายไปแล้ว3 คนครับ
นักกล้ามสตันแมนรู้สึกไงครับพี่
โอ้
สุดยอดเลย สุดยอดเลยเราเหลือ4คนสุดท้ายมีนักบอล2คนนักมวยแล้วก็นักบอดี้เวทใครจะไม่ไหวและแพ้แล้วใครจะทนและชนะ ใครตอบก่อนรอดที่เหลือเราจะเพิ่มคนละ1กิโลนะครับจังหวัดไหนเหนือที่สุดในประเทศไทย
ตอบได้ยกมือครับ
อย่างไรครับถูกต้องนักบอลได้อีกแล้วที่เหลือเพิ่มคนละ1กิโลเกมนี้ไม่ได้ใช้พลังอย่างเดียวต้องใช้สมองด้วยเพื่อไม่เพิ่มน้ำหนัก
ตอนนี้ครับผ่านไปประมาณช่วงเวลาหนึ่งครับเดี๋ยวเราเอาน้ำให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับ
เราเอาน้ำมาให้ดื่มมีใครอยากได้ไหม
ใครอยากได้เอานะครับเอาไหมครับโอเครับได้นะครับโอเคครับ
ผมมาเดินทำไมก็ไม่รู้ก็เห็นพวกเขาเหนื่อยก็อยากเดินบ้างสู้ๆ
โอเคเดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันหนักเนี่ยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปเล่นเขาดูไปแล้วไปแล้ว เนี่ยโอ้โหดูครับทุกคนโอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะพี่เขาถอดรองเท้าทุกคนเขาใช้สูตรรองเท้าตีนก็ได้เบาขึ้นครับโอ้โหถือว่าความคิดดีนะครับแต่ผมก็คิดว่าตัวเองน่าจะเหนื่อยแล้วไปก่อนบ๊ายบายทุกคน
ตอนนี้15นาทีพันเรามาสัมภาษณ์แต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับนักบอล
สบายค่ะ
รู้สึกว่าจะชนะไหมครับ
ชนะค่ะ
เฮ้ยนักบอลคนที่2ตอนนี้ไม่มีน้ำหนักในกระเป๋าเป็นยังไงบ้างครับ
สบายชิวๆครับ
โอ้สบายชิวๆนักมวยอันนี้ยากกว่าการขึ้นชกมวยไหมครับ
ยากกว่า
ยากกว่าเหรอ
นักมวยต้องชนะอยู่แล้วเฮ้ยบอกแล้วนักมวยที่หนึ่ง
บอดี้เวทที่เล่น calisthenics นะครับรู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อยมากตอนนี้
สู้
สู้ครับ
ทำได้ครับอย่ายอมแพ้
ตอนนี้ครับเหมือนโทรศัพท์เข้าเลยขาเริ่มสั่นแล้วแต่ไม่เป็นไรพี่ก็สู้ได้อยู่แล้วครับเป็นกำลังใจพี่อึ๊บอึ๊บ เรียบร้อยครับนะมีผู้แพ้แล้วโอเคเป็นไงบ้างพี่
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยอะโอเคเดี๋ยวผมถอดกระเป๋าให้ไอ้สายนี่มีผลไหม
มีครับแล้วมันแบบหนักมากเลย
หนักมากเลยใช่ไหมโอเคครับโอเคก็พี่เขาอยู่1ใน4คนท้ายนะโอเคก็ขอขอบคุณมากๆครับที่มาเล่นครับโอเคครับ
ไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายนักมวยนักบอลชายกับนักบอลหญิงนะครับโคตรสุดยอดเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว4คนไม่ใช่เหรอนี่ไงมาแล้วนี่ไง
โอ้ตัวปวนเลยครับ ตอนนี้ผมมี 3,000 บาท มีใครอยากรับแล้วก็ยอมแพ้ไหมครับ นักบอล 3,000 บาทไหมครับ ไม่เอา
ได้ไหม
โอ้ยก็ต่อราคา 5,000 แล้วไม่เอาไม่เอาไม่ให้ เพื่อศักดิ์ศรีแล้วล่ะ ผู้ชนะจะได้ 10,000 บาท ตอนนี้เหลือแค่ 3 คนเท่านั้น นักมวยและนักบอลอีก 2 คน ลุ้นเลยว่าใครจะชนะและได้ 10,000 บาทไปเลย
ยอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมารับพี่
นี่ก็ผ่าเข่า
โอ้เพิ่งผ่าเข่ามาไม่เป็นไรครับพี่สุดยอดแล้ว
และแล้วเราเหลือ 2 คนสุดท้ายนะครับ นักฟุตบอลกับนักมวย
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เหนื่อย
มีผลไหมมีผลไหมกระเป๋าใส่น้ำหนักมีผลไหม
เพราะว่ามันถ่วง
อ๋อมันถ่วง
ถ้าเราเดินหนักแล้วเดินก้าวขึ้นหนัก
25 นาทีผ่านไปแล้วถึงเวลาต้องถามคำถามเพิ่ม นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 คือใคร
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ถูกต้องนักมวยต้องเพิ่มอีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวชิวๆเดินได้ทั้งวัน
เอามาเดินเองมา
ไปแล้ว
ตอนนี้ทุกคนเริ่มหมดแรงกันแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปได้อีกนานแค่ไหน แต่นักบอลยังได้เปรียบเรื่องน้ำหนัก เพราะเขาตอบถูกรอลุ้นว่านักมวยหรือนักบอลจะเป็นผู้ชนะและรับเงิน 10,000 บาทกลับบ้านไปเลย ทั้งสองคนโหดมากตอนนี้เสนอไปเลยครับสองคนสุดท้าย ผมมีเงิน 5,000 บาท ถ้ายอมแพ้ตอนนี้ ผมให้ไปเลย 5,000 บาท นักฟุตบอลเอาไหมครับ เอา 5,000 บาท รับแล้วก็ลงรับแล้วก็ลง
โอเคครับผมเพื่อนนักมวยผม 10,000 กับ 5,000 กำขี้ดีกว่ากำตดเดินไปไม่คุยกูเลยเฮ้ยคุยไม่ได้
ไปไหนสัมภาษณ์ก่อน
นี่ก่อนสัมภาษณ์ก่อนโอเคไอ้น้ำหนักนี่มีผลนะ
เหนื่อยหนักด้วย
มีผู้ชนะ โอ้โห ไม่ต้องเดินแล้วลายลงไป ดีใจด้วยกับนักกีฬาฟุตบอลที่ชนะรู้สึกไงครับ
รู้สึกเหนื่อยครับตอนนี้
ขาสั่นไหม
ขาสั่นมากครับ
โอ้โหสุดยอดเลยดีใจด้วยถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เจอกันสวัสดีครับ
ครับ